ถ้าเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นแต่ไม่เพิ่มเงินไม่ได้ค่าตำแหน่งได้ไหมคะพลอยมีคำตอบใน LAWเคลียร์หนึ่งนาทีค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ให้ไปดูที่ข้อกำหนดหรือสัญญา มีระบุไว้ไหมว่าเลื่อนตำแหน่งจะมีการปรับเพิ่มเงินไหม มีค่าตำแหน่งไหม ถ้าเขาไม่ได้กำหนดนะคะ การที่นายจ้างสั่งให้เราเลื่อนตำแหน่งเราไม่ยอมเลื่อนขึ้นไป นายจ้างก็มีสิทธิ์ออกใบเตือน และถ้าเราก็ยังไม่ยอมไปอีก ถือเป็นการทำผิดซ้ำหนังสือเตือนภายในหนึ่งปี ก็เลิกจ้างได้ทันทีโดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยนะคะ กรณีที่สอง ถ้ามีการกำหนดไว้ในข้อตกลงหรือสัญญา เลื่อนตำแหน่งจะต้องมีการปรับขึ้นเงินเดือน จะต้องมีการให้ค่าตำแหน่งนะ แต่เมื่อเลื่อนตำแหน่งมาแล้วไม่ได้มีการให้เงินเพิ่ม ลูกจ้างมีสิทธิ์ปฏิเสธได้เลย ถ้านายจ้างมีการออกหนังสือเตือนแน่นอนมันก็ไม่มีผลตามกฎหมายอยู่แล้ว หรือว่านายจ้างจะนำเหตุนี้มาเลิกจ้างเรา ถือว่าเป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม เราก็ยังมีสิทธิ์ได้ค่าชดเชยตามอายุงาน เลิกจ้างกระทันหันก็มีสิทธิ์ได้สินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า สิทธิ์ในการฟ้องศาลเพื่อเรียกค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม อ้อรวมไปถึงค่าจ้างสำหรับเวลาพักร้อนที่เรามีสิทธิ์ด้วยค่ะ รู้กฎหมายแรงงานในหนึ่งนาทีฝากติดตาม LAWเคลียร์ด้วยนะคะ